ตัวนี้คือพัดลม ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ ต่อตรงจากแผง อ่า แรงดันตกลงเหลือประมาณ สามสิบ โวลต์นะครับ ส่วนชุดล่างนี้ก็คือตัว ชาร์จแบต แบตเตอรี่นะครับ ลิเธียมนะครับประกอบไว้ ก็แบตเตอรี่มัน มันเต็มแล้ว พอมันเต็มแล้วมันก็จะไม่มีกระแสไม่ชาร์จลงแบตนะครับ ทีนี้ก็อันนี้ก็จ่ายตรงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โหลดอะไรพวกนี้ พวกพัดลมอย่างเงี้ย ก็ มันก็จะดึง ดึงจากแผงมา แล้วก็ดึงจากแบตมาด้วย ผสมกันนะ แต่ว่าแป๊บเดียวมันก็จะ พอมันยุบลงเนี่ย แป๊บเดียวมันก็จะชาร์จแบตเต็ม เดี๋ยวนี้มีแดดนะครับ ไฟ ไฟก็เลยได้ฟรีหน่อย ยี่สิบห้า นิ้วนะ ใบพัดตัวนี้ ลมแรงสะใจ